สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนพี่น้องจ๋า มาห่อหมากฝรั่ง มาห่อหมากสีดา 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 อุปกรณ์ก็หมดละ ถุงก็สิหมดแล้ว สวัสดีค่ะ ค่ะ เก่งมาก เผ็ด ห่าน ก็แม่จ๋าบอกแล้วว่ามันเผ็ด พี่พลอยนี่ขึ้นห่อนี่ เดี๋ยวพี่พลอยสิขึ้นห่อหมากอันฝรั่งแลพี่น้องจ๋า มันบ่ดกดอก อันหมากฝรั่งแล จักหน่วยเด้ หนึ่ง สอง สามหน่วย
ตั้งแต่เปิ้น
หมากฝรั่งแลสามหน่วย แซ่บแท้เด้นี่ มันสุกคักฮะ เอาไว้จนมันสุกคัก ผู้บีบจนนิ่มผู้พี่น้อง แซ่บกะดอ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนอีหลีอหลอได้นี่ โอ้ ฮ้อนจนเหงื่อไหลไทย้อย ฮ้อนพิลึกพิลือ ฮ้อนจน โอ้ หมดคำสิเว้า
มีหมากน้อยอยู่นี่เนาะ
ฮะ
หมากน้อยสองหน่วย
หมากน้อยส่ำใด น้อยแงงบ่ต้องห่อ มันสิเน่า ถ้ามันน้อยอันมันสิบ่ได้อันนั้น
เรียกถุงมาหน่อย
มันน้อยไปมันสิเน่าคาถุง เอาใส่อันกระเป๋าเสื้อไว้ หน่วยส่ำเหรียญ 5 เหรียญ 10 พี่น้องจ้า อันพอดีห่อ ถ้าน้อยไปห่อบ่ได้ มันสิเน่าคาถุง เพราะว่าเหงื่อออกในถุงแล้วมันสิเน่าเนาะ เหงื่อออกแล้วมันสิเน่า มันสิใช้ไม่ได้ ห่อหมากสีดายามมื้อแลง ยามมื้อแลงหั้น 5 โมงสิ 6 โมงแล้วเด้นี่ฮะ หายังฮ้อนอยู่ โอ้ หมดแดดก็คือค่ำ หมดแดดก็คือบ่ได้เฮ็ดเวียก ให้พี่พลอยห่อสีม่วง ยังบ่แล้วคักดอก ให้คุณยายซื้อถุงมาให้อีก ถุงหมดสามสี่ห่อละ ห่อละ 10 กว่าบาท เอาคือบ่ห่ออันนะหาคู่กันหั้นนะ แป้งก็ยังนับอยู่เด้ สามหน่วยหั้นเด้ คู่กันนี่นะ เอาคันไดขยับออกมาอีก นี่นี่นี่ คู่กันนี่ พอดีห่อละเบ้อฮะ อีกสองหน่วยฮะ อุตส่าห์นับว่าสามหน่วย หน่วยน้อยๆ ค่ะ อย่าเพิ่งห่อ ให้มันใหญ่ส่ำนี่ซะก่อนยังห่อ มื้อนี้ถุงหมดสามห่อละ ยังบ่พออยู่ ต้นใดต้นใดก็ขาวออกหลากอยู่พี่น้อง เบิ่งพู้น ห่อฝรั่งกิมซุง ฝรั่งกิมจู กิมจูเนี่ยเนาะ พ่อยกิมซุงมีหยัง บักหุ่งบ่
หน่อไม้
หน่อไม้ <laughs> หน่อไม้กิมซุงบ่ <laughs> ฝรั่งกิมจูเนาะ โอ้ยเนาะ นี่เบิ่งนี่พอดีห่อได้นี่
ลินขอกรรไกรหน่อย
เดี๋ยวถ้าอันบ่ซื้อละ บ่ซื้อถุงแล้วพี่น้องจ๋า ถ้าคุณยายซื้อมาแต่ตลาดห่อละ 10 บาท ถ้าซื้ออยู่บ้านมันก็แพงขึ้นอีกจักหน้อยเนาะ เบิ่งผู้ ป๊าด ต้นนี่หั่นนะ ต้นนี่ก็พอห่อหมดละ น้องพลอยนี่ต้นนี่ฮะ เห็นบ่ น้าแป้งเอาตูดมันออกไว้ทาละนี่ มาห่อต้นนี่มื้ออื่นฮะ
เอามานี่
สามมื้อก็บ่แล้วนี่ฮะ ต้นหนึ่งก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
เอาอันนี้กระดาษที่มันหล่นนะ นี่เอามาหน่อย
อันที่พ่อตัดก็พ่อตัดหลายละ เอาฟ้าวเฮ็ดได้นี่ ค้ำได้นี่ ห่อฝรั่งสองมื้อ สามมื้อนี่ล่ะ สามมื้อนี่ละบ่แล้ว ห่อฝรั่งสามมื้อบ่แล้ว อีกสามมื้อก็จักสิแล้วบ่แล้ว โอ้ย หนูกินไหมนี่ลูก อ้า งามแท้หน่วยนี่ ฝรั่งก็พ่อตัดหลายหน่วยแล้วได้นี่ พ่อตัดหลายรุ่นแรกที่ห่อนี่
กินน่ากินจังเลย
นี่ รุ่นนี้พ่อตัดแล้วนี่ เห็นบ่นี่ อึ๊บ อ่ะ ต้องเลือกตัด เลือกตัดเรื่อยๆ เพราะว่ารุ่นที่เฮาห่อก่อนนะมันสุกละ มันพอดีตัดละ เบิ่งผู้ ต้นใดต้นใดก็สิพาไปเบิ่งต้นนั้น สิพาไปเบิ่งต้นแรกที่ห่อแล้วล่ะ โอ้ย ขาวเพิกเนือกอยู่ น้องนารินมาทางนี้ลูก สิได้เมือพี่น้องจ๋า มันค่ำล่ะ บ่แล้วดอก สามมื้อนี่ละห่อ
ตัดทิ้งทำไม
สามมื้อ อีกสามมื้อก็จักสิแล้วบ่แล้ว ไปเบิ่งบงอัน ไปเบิ่งบงห่อเมื่อกี้นี่ กลับมาที่เดิม ห่อเรียบร้อยละสองต้น หาบ่แล้วคักได้ มันสูงเนาะ มันสูงบ่กล้าขึ้น ย่านตก ย่านหงายเงิบ เบิ่งพู้น ห่อฝรั่งนะคะ เบิ่งเอาโลด ห่อฝรั่ง ขาวเพิกเนือก โห แม่นหมดเลยข้างในนี่ เออ กินเลยลูก โห ห่อฝรั่งยังบ่แล้วคักได้ สูงๆ พู้นยังบ่ได้ห่อ ห่อแต่อันต่ำๆ ส่ำหัวส่ำหัวนี่
ตะกร้าล่ะ
ตะกร้าอยู่กับพี่พลอยค่ะ ห่อฝรั่ง หลายหน่วยแล้วที่ตัดได้ หลายหน่วยแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นสิอันนั้น เดี๋ยวมื้ออื่นสิเลือกตัดให้คุณยายไปตลาด นี่หน่วยนี้ก็สุกงามงาม หน่วยนี้ก็สุกอย่างสวยเลย ขาว
Happy birthday
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ พามาเก็บบรรยากาศห่อฝรั่ง
พามาเก็บบรรยากาศ
<laughs> เว้าลาวก็บ่เป็น <laughs> เว้าลาวบ่ได้เป็นได้น้องนลินฮะ เว้าเป็นฮะ เป็นตาหัวตาหัว นลินลองพูดลาวดิ เว้าลาวดู
มากินบักขี้กันค่ะ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ